สวัสดีจ้า กลับมาพบกับรายการที่ทุกคนรอคอยรายการ NewbTop สิบ ซึ่งตอนนี้เราก็ดำเนินการมาถึง อี พี เจ็ด กันแล้ว และพิเศษมากเราจะขอพาออกนอกเรื่องคอนโดไปบ้าง เพราะวันนี้เราจะพาไปดูเรื่องของรถ รถอะไรเราจะพาไปดูเรื่องของรถติดนั่นเอง และนี่ก็คือโอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึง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 อย่าเพิ่งรีบพี่ และนี่ก็คือสิบถนนที่รถติดที่สุดในกรุงเทพติดแบบนรกแตกแตกแตนแตกมาโอ๊ยแป๊บนึงแป๊บนึงอ่านมาพร้อมแล้วก็ตามมาเลยไปก่อน อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปจัดอันดับเนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนว่าแยกนรกแตกที่เรารวบรวมมาวันนี้นะเป็นการ research ในบริษัทเรากันเองเนาะแล้วก็เสียงชาวโซเชียลที่แบบมีการเช็คอินว่าแยกนี้มันนรกแตกนะถ้าใครมีแยกอื่นนอกจากสิบแยกนี้ก็ลองแนะนำกันมาได้เลยจ้ามาก่อนอันแรกเจอกันเลยกับแยกห้วยขวางจ้าซึ่งพอหลายคนได้ยินก็อุ้ยติดแน่นอนสำหรับแยกนี้เนาะเขาเป็นแยกที่มีอีกชื่อหนึ่งว่าแยกรัชดาห้วยขวางนั่นเองถ้าใครคิดไม่ออกว่าแยกไหนก็คือแยกที่ทุกคนแห่แหนกันไปไหว้พระพิฆเนศองค์ใหญ่ๆที่อยู่ตรงนั้นเนาะมันก็มีหลากหลายสิ่งอยู่ในแยกนี้มากคือรถเยอะอยู่แล้วนะแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวมีคนเข้าไปไหว้พระกินอาหารกินยำกันอีกบอกเลยว่าแตกแตนมากอ่ะเขาบอกเลยว่าแยกนี้เป็นแยกที่ เชื่อมระหว่างถนนสายสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นถนนรัชดาภิเษกถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญแล้วก็ถนนประชาสงเคราะห์นะซึ่งบอกเลยว่าแน่นทุกฝั่งจริงๆแต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเลี่ยงรถติดก็แนะนำให้ใช้ MRT ห้วยขวางนะก็พอจะลดความหนาแน่นได้ลงหน่อยจ้าไป อ่ะไปต่อกันเลยกับแยกที่เก้าจ้าเป็นผลโหวตจากชาวนนทบุรีนะว่าแยกนี้เขาติดจริงนั่นก็คือแยกวงสว่างนั่นเองถ้าใครคิดไม่ออกว่าตรงไหนก็คือแยกที่อยู่ตรง MRT สายสีม่วงสถานีวงสว่างเนาะตัวแยกจะอยู่ข้างๆกับ MRT เลยตรงนี้เขาจะเป็นแยกที่เชื่อมระหว่างถนนวงสว่างถนนกรุงเทพนนทบุรีและก็ถนนรัชดาภิเษกนะถ้ามุ่งตรงมาก็ยิงยาวมาถึงตัวรัชโยธินได้เลยความแปลกของแยกนี้เขาก็คือเลนถนนเนี่ยไม่เท่ากันแล้วก็มีการ slope ลงมาจากสะพานด้วยก็ทำให้รถติดแบบว่านานวันผ่านไปก็ยังคงติดอยู่ในใจเธอไม่ไปไหนเลยนะจ๊ะอ่ามาดูกันเลยเขามีจุดเช็คอินเป็นของตัวเองด้วยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นแยก slow life เอาที่สบายใจกูไม่รีบนะหรือว่าจะเป็นแยกไฟเขียวสิบวิไฟแดงห้าร้อยวินะก็คือเป็นอีกหนึ่งแยกของชาวนนทบุรีที่แบบหลายๆคนก็ไม่อยากจะไปเลยและเนี่ยเคยไปตอนกลางคืนที่แบบผ่านนะคือไม่มีรถติดแล้วแต่ดูผีหลอกน่ากลัวมากแม่กลางคืนเนี่ยหาไปนะคะน่ากลัวจริงๆจ้าไป ไปต่อกันเลยจ้ากับแยกที่แปดแยกลูกรักของเรานั่นเองนั่นก็คือแยกพระรามสี่นั่นเองถ้าใครไม่คุ้นหูแยกนี้เขามี เอ เค เอ ด้วยก็คือแยกคลองเตยจ้าเพราะว่าเขามีตลาดคลองเตยนะอยู่ติดกับตัวแยกเลยจ้าคือตรงนี้เรียกได้ว่าติด all day all night นะเคยไปทั้งเช้าทั้งเย็นก็คือติดหมดเพราะว่าตรงตลาดเนี่ยชอบมีคนเอารถไปจอดบริเวณทางเท้าเนาะไม่ว่าจะปรับหรือว่าจะอะไรเนี่ยก็ยังคงมีจนถึงปัจจุบันนี้นะนอกจากนี้บริเวณตรงข้ามเนี่ยก็ยังเป็น office building เป็นคอนโดเนาะมันค่อนข้างมีความหนาแน่นเลยจ้าแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากเลี่ยงตรงนี้เขาก็มี MRT คลองเตยแล้วก็มี MRT ศูนย์สิริกิติ์ให้เราได้ลองหลบหลีกเส้นทางกันดูอ่ะถ้าใครสงสัยว่าตัดกันอยู่ตรงไหนก็คือตัดกับถนนพระรามสี่แล้วก็ตัวถนนรัชดาภิเษกเนาะเมื่อกี้วงสว่างเป็นรัชดาภิเษกเส้นเดียวกันนะแต่เป็นช่วงต้นและอันนี้เป็นช่วงปลายจ้าสรุปปัญหาอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกหรือเปล่าแม่ อ่ะเราลองแวะมาดูจุดเช็คอินที่ชาวเน็ตตั้งชื่อให้แยกคลองเตยกันนะไม่ว่าจะเป็นแยกคลองเตยคลองเตยหรือว่าจะเป็นแยกอีกแล้วแยกคลองเตยไงจะใครล่ะหรือว่าจะเป็นแยกติดนรกแตกนะนอกจากนี้จุดเด่นของแยกนี้คือเป็นแยกที่มีจิ้มจุ่มมีอาหารอีสานเยอะมากถ้าใครอยากแอบแซบก็ไปกันได้จ้าแต่ว่าเผื่อเวลารถติดกันด้วย ไปต่อกันเลยจ้ากับอันดับที่เจ็ดกับแยกที่อยู่ไม่ได้ไกลไกลกับแยกคลองเตยมากเป็นเส้นเดียวกันแต่ว่ามาทางสุขุมวิทนั่นก็คือแยกพระโขนงนั่นเองซึ่งแยกนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ติดจริงๆติดนี่เช้าเย็นฉันผ่านนะกลางคืนฉันผ่านนะคือติดติดหนักมากแม่อะตรงนี้เขาก็เป็นจุดตัดระหว่างถนนสายสำคัญมากมายเนาะทั้งตัวถนนอันดับหนึ่งของเราอยู่แล้วอย่างถนนสุขุมวิทนะถนนพระรามสี่นะแล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเข้าสู่พระโขนงเป็นเส้นปรีดีเนาะปรีดีพนมยงค์ใช่แล้วก็ทีเนี้ยบอกเลยว่าปัญหาของแยกเนี้ยมันคือการที่เลนถนนมันน้อยมากคือสุขุมวิทมีประมาณ สองสาม เลนแล้วคือ มันเหมือนหนาแน่นเนาะไม่ว่าจะเลี้ยวไปทางไหนก็ดูจะติดไปหมดเลยจ้าอ่ะเราลองมาดูจุดเช็คอินที่ชาวเน็ตนั้นตั้งให้แยกพระโขนงนะไม่ว่าจะเป็นแยกพระโขนงติดจนแม่นาคยังระอาหรือไม่ว่าจะเป็นติดกีแดงไม่นับแต่ถ้าเธออยากทักไลน์พี่ยังว่างจ้าเอาอยากจีบสาวก็ไปย่านนี้กันเลยเนาะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้อยากจะรถติดตรงนี้นะก็สามารถไปใช้ทางเลี่ยงได้ที่ซอยสุขุมวิทสี่สิบสองเนาะแล้วไปออกตรงวัดท่าทองเลยเอกมัยไปนิดนึงหรือจะใช้ตัว BTS พระโขนงก็ได้จ้ามี community ให้แวะกินแวะเที่ยวจ้า วู้ฮู้วู้ฮู้ มาไปต่อกันเลยจ้ากับอันดับที่หกกับแยกที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือแยกเกษตรนั่นเองจ้าบอกเลยว่าเป็นแยกที่สุดในใจของแจ้เช่นเดียวกันเนาะแยกนี้เขาจะเป็นแยกใหญ่ที่อยู่ชิดกับแลนด์มาร์คสำคัญอย่างมอเกษตรนะเชื่อมต่อถนนแบบครบรอบด้านเลยไม่ว่าจะเป็นตัวถนนพหลโยธินถนนงามวงวานหรือว่าถนนประเสริฐมนูญกิจเรียกได้ว่าติดรอบทิศรอบด้านแบบ all day all night เช้าสายบ่ายเย็นก็ไม่เลิกติดเนาะเนี่ยสมัยเรียนใช่ป่ะเคยเก็งไว้ว่าเฮ้ยถ้ารถไฟฟ้าเสร็จนะโอ้โหที่เนี่ยจะต้องไม่รถติดสรุปคือไม่จ้าไปมาเมื่อวานติดเหมือนเดิมโดยเฉพาะตอนเย็นนะฝั่งงามนี่คือแบบถ้าเดินจากงามหนึ่งไปงามสามอะไวกว่าเพราะว่าถ้านั่งรถแบบรถยนต์อะครึ่งชั่วโมงเลยแม่บอกเลยว่าโอ้ยพักผ่อนแต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะมีทางเชื่อมที่แบบว่าเป็นซอยเล็กซอยน้อยนะยิบย่อยเอาไปลัดได้เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวซอยคุณหญิงหรือว่าจะเป็นอ่าซอยกรมยุทธนะก็สามารถใช้ลัดเลาะได้จ้า ชาวเกษตรก็สู้ๆ มาจ้าอันดับที่ห้ากันแล้วกับแยกรัชดาลาดพร้าวนะชื่อนี้ก็คือตรงตัวเพราะว่าเป็นจุดตัดระหว่างถนนเส้นสำคัญสองสายก็คือรัชดาอีกแล้วครับท่านสรุปปัญหาอยู่ที่รัชดาเนาะและอีกเส้นหนึ่งก็คือลาดพร้าวนั่นเองเขาจะเป็นแยกใหญ่ที่อยู่ใกล้กับ MRT ลาดพร้าวนะถ้าใครไม่อยากรถติดก็ไปใช้ MRT กันได้คือต้องขอบอกเลยว่าเขาติดแบบติดจริงๆคือไฟแดงสองร้อยไฟเขียวยี่สิบอ่ะเพราะว่าเนี่ยเคยนั่งวินใช่ป่ะคือวินดับเครื่องอ่ะดับเครื่องแล้วก็แบบ เออคุยกับแฟนจึ๊กตักจึ๊กตักแล้วแบบอ๋อรถจะติดก็แบบค่อยสตาร์ทเครื่องแล้วก็ค่อยเลี้ยวอะไรเงี้ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบต่อให้จะมีรถไฟฟ้าหรือว่าจะมีสะพานช่วยข้ามก็แบบเหมือนจะไม่ได้นำพาเลยเนาะแต่ก็ไม่แน่จ้าเดี๋ยวรอดูว่ารถไฟฟ้าอีกสายหนึ่งสายสีเหลืองเสร็จแล้วจะดีขึ้นหรือว่าอย่างไรประการใดเนาะถ้าใครที่ อยากเลี่ยงรถติดไม่มีอะไรแนะนำนอกจากออกเร็วๆออกก่อนเวลาจ้าแม่ อันดับที่สี่กันแล้วจ้าไม่ใช่เลยนะคือแบบแสงมันจ้ากันเหลือเกินเนาะไปต่อกันเลยจ้ากับห้าแยกลาดพร้าวจ้าซึ่งเป็นแยกที่อยู่ใกล้ๆกับแยกรัชดาลาดพร้าวเมื่อกี้เนาะสำหรับห้าแยกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแยกแห่งความโกลาหลนะ <laughs> สำหรับกู เพราะว่ามันเป็นแยกที่มันมีครบทุกอย่างทั้งรถที่หนาแน่นมีคอนโดมีห้างใหญ่ๆมี บี ที เอส เออนิสิตหรือว่าคนที่ทำงานอยู่เนี่ยเรียกได้ว่าแบบเช้าสายบ่ายเย็นก็ไม่มีว่างเว้นเลยสำหรับแยกนี้เนาะซึ่งแยกนี้เขาจะเป็นจุดตัดระหว่างถนนมากมายแบบเต็มคาราเบลนะไม่ว่าจะเป็นตัวถนนพหลโยธินถนนวิภาวดีถนนลาดพร้าวหรือว่าจะเป็นตัวดอนเมืองโทเวก็ไปขึ้นได้ไม่ไกลนะมันเลยทำให้แบบ interchange ด้วยทางด่วนก็จะไปมันแบบค่อนข้างที่จะ แบบว่าแน่นหนักเลยจริงๆเนาะอ่ะแล้วสำหรับแยกเนี้ยนะข้อมูล insight เนี่ยเพิ่งมาไม่นานมาเนี้ยว่าเขามีศักยภาพเทียบเท่ากับชินจูกุชินจูกุของญี่ปุ่นนะคะซึ่งน้องเบนเนี่ยได้ทำคลิปห้าแยกลาดพร้าวเทียบชินจูกุไว้แล้วก็ลองไปดูกันได้จ้าสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงใช้เวลาจากอ่าแยกห้าแยกไปถึงรัชโยธินอะเคยแบบชั่วโมงหนึ่งก็มีเนาะคือทางเลี่ยงเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยเพราะว่าไปรัชโยธินก็ติดไปเกษตรก็ติดนะเพราะฉะนั้นทำอะไรไม่ได้นอกจากสวดมนต์ ไปจ้าอันดับที่สามกันแล้วกับแยกศาลาแดงนั่นเองจ้าซึ่งเขาก็จะเป็นแยกใหญ่เนาะที่อยู่ใกล้ชิด ซี บี ดี สีลมสาทรมากที่สุดเนาะเป็นการเชื่อมถนนสามสายสำคัญนะระหว่างถนนสีลมถนนพระรามสี่แล้วก็ถนนเข้าสยามอย่างถนนราชดำรินั่นเองจ้าบอกเลยว่าติดแตกแตน all day all night เนาะเพราะว่ามันมีหลากหลาย material มากในแยกนี้นะไม่ว่าจะเป็นตัว interchange ศาลาแดงเนาะ BTS MRT สะพานไทยญี่ปุ่นรวมทั้งมี office building มากมายมีสวนลุมอีกโอ้โหแบบแน่นมากในพื้นที่แค่นั้นแล้วก็ถนนยังมีไม่กี่เลนเนาะติดกันแบบแตกแตนจ้าถ้าใครที่อยากจะเลี่ยงคือบอกเลยว่าเลี่ยงได้ค่อนข้างที่จะยากคือต้องใช้ขนส่งสาธารณะแทนเนาะ และเนี่ยเคยไปกินบอกเลยว่ามีส้มตำอร่อยมากจ้าชื่อร้านอาณาจักรจิ้มจุ่มนะคะอย่าลืมแวะไปกินกันได้ ไปจ้าอันดับที่สองกันแล้วกับตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่กับแยกแครายนั่นเองบอกเลยว่าเป็นแยกที่ติดแบบไม่มีวันตายตลอดไปแล้วก็ตลอดกาลและนานเธอเลยจ้าอ่ะใครสงสัยว่าแยกนี้เขาอยู่ตรงไหนเนาะเขาก็อยู่ตรงจุดตัดระหว่างติวานนท์งามวงวานแล้วก็ตัวรัตนาธิเบศรนะซึ่งถนนสามสายนี้เป็นถนนสายสำคัญของนนท์ทั้งสิ้นรถหนาแน่นทั้งสิ้นเนาะเคยได้รับการ develop อยู่หลายครั้งแล้วก็เคยได้รับการคาดหวังอยู่หลายครั้งว่าเฮ้ยถ้ารถไฟฟ้าสายสีม่วงเสร็จมันต้องหายติดแน่เว้ยแกแต่สรุปคือมันไม่หายจ้ามีน้องที่ออฟฟิศบอกว่าติดครับติดตลอดไปตลอดกาลและนานเทอญเนาะและตอนนี้ก็มีงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูอยู่ด้วยเราก็ต้องมาดูกันอีกสักครั้งว่าถ้าสายชมพูเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางใดเนาะและชาวเน็ตเขาก็ลงความเห็นกันแล้วว่า ทางแก้ของแยกนี้คือไม่มีอะไรจะลบล้างได้เป็นเหมือนแบบอันติติดตลอดไปอย่างเงี้ยทางแก้เดียวเท่านั้นคือต้องออกจากบ้านให้เร็วยิ่งขึ้นหรือว่าจะย้ายคอนโดแบบน้องที่ออฟฟิศก็ได้จ้า มองลงแล้วจ้า กับอันดับที่หนึ่งอย่างแยกอโศกเพชรบุรีนั่นเอง บอกเลยว่าอโศกเนี่ยเขาก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะสั้นแต่ว่าติดทั้งหัวแล้วก็ท้ายเลยจ้า เราจะมาพูดถึงฝั่งเพชรบุรีกันก่อนเนาะว่าตรงนี้เขาเชื่อมอะไรบ้าง เขาจะเชื่อมกับถนนเพชรบุรี ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ถนนดินแดงแล้วก็มุ่งตรงไปพระรามเก้าได้เลยเนาะคือถ้าตอนเย็นอะใครผ่านไปผ่านมาก็จะรู้กันดีว่าคือติดตั้งแต่อโศกไปจนถึงแยกพระรามเก้าเนาะส่วนอีกฝั่งที่เป็นแฝดพี่แฝดน้องอย่างอโศกสุขุมวิทเนี่ยก็คือติดไม่แพ้กันเรียกว่า run all day all night สี่ทุ่มก็ติดเพราะว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวมีทั้งคนที่เลิกงานอะไรอย่างนี้เนาะแถมยังมีน้องๆมสวไปอีกหนึ่งแรงที่เข้ามาช่วยทำให้มันติดหนักกว่าเดิมอีกด้วยอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะเลี่ยงนะเขาก็มีซอยแนะนำสำหรับการเลี่ยงอยู่บ้างเนาะทั้งตัวซอยสุขุมวิทยี่สิบเอ็ดเนาะก็จะไปโผล่สุขุมวิทเนาะหรือจะเป็นตัวสุขุมวิทสามสิบอันนี้ก็สามารถลัดเลาะไปออกตรงประมาณนานาได้เช่นกันจ้าแต่ถ้าใครที่ไม่ได้อยากรถติดตอนนั้นก็ อยู่บ้าน <laughs> บอกได้คำเดียวว่าคุณต้องอยู่ที่บ้านค่ะ อยู่เฉยๆไม่ต้องออกไปเที่ยวแต่อย่างใดเนาะล้อเล่นก็คือถ้าใครที่อยากจะอยู่แต่ไม่อยากมาเสี่ยงรถติดก็จะมีคอนโดรอบๆอโศกแบบว่าเยอะมากเหมือนกันก็ลองไปเลือกกันได้แต่ว่าราคาสิบล้านบวกๆอ่ะแล้วชาวเน็ตเนี่ยก็เรียกได้ว่าให้กระแสตอบรับกับแยกอโศกไว้แบบมากมายเต็มคาราเบลเนาะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแยกอโศกมนตรีแยกที่รถเคลื่อนตัวได้ทีละมิลลิเมตรเนาะหรือจะเป็นแยกอโศกเพชรบุรีแยก Amazing ไฟเขียวห้าวิกูอยู่คันที่สองยังไปไม่ทันหรือว่าจะเป็นแยกมหาปลัยไฟแดงชาตินี้ไฟเขียวชาติไหนก็ไม่รู้ บอกเลยว่าคือแต่ละอันเนี่ยคือแค้นแค้นมากแม้แต่เราตอนเย็นเนาะแบบว่าจะนั่งไปสยามเนี้ยก็ก็คือติดอะนั่งเงี้ย อ่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับสิบแยกรถติดนรกแตกกรุงเทพที่เรารวบรวมมาฝากกันในวันนี้เนาะถ้าเราตกหล่นแยกไหนหรือว่าใครที่แบบมีประสบการณ์กับแยกไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์มาชิดแชทหรือลองมาเล่าประสบการณ์กันได้จ้าสำหรับครั้งหน้าเราจะมารวบรวมเรื่องอะไรอสังหาหรือว่าเรื่องราวสนุกสนุกอะไรก็อย่าลืมติดตามกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยจ้า สำหรับวันนี้ NewbTop สิบ ต้องลาไปก่อนขอสวัสดีจ้า ไปก่อน